คลิปนี้นะคะเราจะมาแนะนำเทคนิควิธีการเล่นท่า Stiff Legged Barbell Deadlift นะคะ กลุ่มกล้ามเนื้อมัดหลักๆ ที่จะใช้ในการออกแรงในท่านี้นะคะจะจะเป็นในส่วนของกล้ามเนื้อ hamstring นะคะก็คือในส่วนของกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะคะ แล้วก็สะโพก gluteus นะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อที่จะเข้ามาชับ support ในส่วนของท่านี้จะเป็นในส่วนของ lower back นะคะหลังล่างแล้วก็กล้ามเนื้อหน้าท้องนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการเล่นท่านี้จะเป็นบาร์เบลนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการเล่นท่านี้ให้ทุกคนดูนะคะ เเราจะ set up ท่ายืนนะคะให้กว้างเท่ากับหัวไหล่ของเรานะคะ แล้วค่อยๆดันสะโพกไปด้านหลังย่อขาลงนะคะ โดยที่ให้หลังตรงนะคะ ก่อนที่เราจะจับบาร์ขึ้นมานะ เพื่อ support low back ของเรานะคะ เราจะไม่โก่งหลังแล้วก็หยิบบาร์เบลขึ้นมานะคะ อันนี้คือท่าที่ถูกต้องในการจับบาร์เบลขึ้นมานะคะ จับบาร์ให้กว้างกว่าหัวไหล่เราเล็กน้อย โดยที่ให้ข้อมือเนี่ยอยู่ข้างๆต้นขาของเรานะคะ เพราะว่าจังหวะที่เราสไลด์ตัวลงไปด้านหน้าเนี่ย ข้อมือจะได้ไม่โดนหน้าขาของเรานะคะ บีบสะบักค่ะ เกร็งหน้าท้องนะคะ หย่อนเข่าเล็กน้อย ท่านี้เราจะไม่ย่อเข่าเยอะจนเกินไปนะคะ ท่านี้นะคะ ทุกคนจะต้องดันสะโพกไปด้านหลังค่อนข้างเยอะนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการเล่นท่านี้ให้ดูนะคะ ดันสะโพกไปด้านหลังค่ะ หย่อนเข่าแค่นิดเดียวนะคะ แล้วก็สไลด์ตัวไปด้านหน้าให้บาร์เบลสไลด์ไปตามแนวหน้าขาของเรานะคะ ให้อยู่ที่ประมาณครึ่งหนึ่งของหน้าแข้งนะคะ หลังตรงตลอดเวลาสายตามองไปด้านหน้านะคะ กดคางชิดหน้าอกไว้นะคะ สะโพกยกขึ้นสูงๆ หายใจออกใช้ส้นเท้าถีบ บีบก้นแล้วบีบสะบักค่ะ เกร็งหน้าท้องตลอดเวลานะคะ เพื่อ support low back นะคะ โอเค ดันสะโพกไปด้านหลังค่ะ ยกสะโพกขึ้นสูง งอเข่าเล็กน้อย บาร์เบลอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งของหน้าแข้งนะคะ แล้วยืนขึ้นค่ะ จังหวะที่ยืนขึ้นทุกครั้งพยายามเกร็งหน้าท้องและบีบสะบักนะคะ บีบก้นตลอดเวลานะคะ โอเค ดันก้นไปด้านหลังค่ะ ท่านี้จะกระชับต้นขาด้านหลังนะคะ ให้ทำประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งนะคะ น้ำหนักที่ใช้เนี่ย สำหรับมือใหม่ให้ใช้น้ำหนักที่เบาๆก่อนนะคะ เราจะได้ control มันได้ง่ายขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูมุมด้านข้างนะคะว่ามุมในการลงเนี่ย เป็นยังไงนะคะ โอเค ดันสะโพกไปด้านหลังค่ะ ยกสะโพกขึ้นสูงๆ งอเข่าเล็กน้อย สายตามองไปด้านหน้าหลังตรงนะคะ บาร์อยู่แนวเดียวกับครึ่งหนึ่งของหน้าแข้งนะคะ ใช้ส้นเท้าถีบขึ้น เกร็งหน้าท้องบีบสะบักค่ะ โอเค ไปใหม่ค่ะ ท่านี้จะต้องโฟกัสให้รู้สึก feel ที่ต้นขาด้านหลังนะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่รู้สึกทำช้าๆ แล้วยกสะโพกขึ้นสูงๆค่ะ เราจะต้องหย่อนเข่าเล็กน้อยเพื่อ support เอ็นข้อต่อของ บริเวณข้อพับนะคะ ยืน